เรามาเจาะลึกกันหน่อยค่ะ ในส่วนของผลกระทบแล้วก็ความเสี่ยงที่เกิดจากสินค้าที่ไม่ได้มาตรฐานค่ะ คุณสวิตาคิดว่าสินค้าที่ไม่ได้มาตรฐานอย่างสายไฟอะค่ะ มีความเสี่ยงและผลกระทบอย่างไร และควรตระหนักถึงเรื่องอะไรบ้างคะ
ค่ะความเสี่ยงที่สำคัญที่สุดนะคะก็คือไฟฟ้าลัดวงจรและก็อัคคีภัยค่ะซึ่งอาจจะเกิดขึ้นได้จากการใช้สายไฟที่คุณภาพต่ำค่ะนอกจากนี้นะคะยังมีปัญหาการสิ้นเปลืองพลังงานค่ะเพราะสายไฟที่ไม่ได้มาตรฐานเนี่ยนะคะก็จะมีค่าความต้านทานสูงเกินไปทำให้สูญเสียพลังงานโดยที่ไม่จำเป็นนะคะและในแง่ของเศรษฐกิจนะคะสร้างความเสียหายให้กับผู้บริโภคนะคะแล้วก็ระบบอุตสาหกรรมโดยรวมด้วยค่ะ
ค่ะ ก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลที่เป็นประโยชน์นะคะ แล้วก็สำหรับท่านผู้ชมท่านใดนะคะ ที่สงสัยว่าสินค้าที่ใช้ภายในบ้านของตัวเองเนี่ยได้มาตรฐานหรือไม่ได้มาตรฐาน สามารถตรวจสอบผ่านเว็บไซต์สำนักงานมาตรฐานอุตสาหกรรมหรือสมอกันนะคะ